그대 미소에 난 취한 것 같아. 자꾸만 웃음이 나. 어린아이 장난 같아.
今天我们来到了，呃，应该是三阳米汤。我们正在去找，呃，很有名的一家拉面吃，等着看吧。拉面好吃。 <laughs>
เสร็จดูแป๊บ
嗯。
这是什么？
这就是你要你要吃你要点的，然后这里面就是你想要的。
ผมจะเอาราเมงข้าวสอบแล้วกัน ชื่ออะไรดีครับ <laughs> เป็นอะไรดี
สุดหล่อ
ชื่อ หมูติดมันหรือไม่ติดมันดี
ติดมันอร่อยนะ
เอาติด
กำลังดี
ชาเขียวมันอร่อยไหมครับ
มันแบบชาเขียว ไม่ใช่ชาเขียวนมนะมันคือเป็นมัทฉะชาเขียวเลย
อืม ผมลองดูก็ได้
ข้อสอบหนึ่งที่บวกชาเขียวเย็นหนึ่งที่ค่ะ ลูกค้าคะสองอย่างนี้ประมาณสองร้อยสิบบาทอ่าเสนอเป็นอันนี้ลูกค้าสนใจไหมเพิ่มอีกสามสิบบาทก็จะได้ไข่ต้มกับสาหร่ายค่ะ
ครับ
เป็นเซตเดี่ยวบีแทนไหมคะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ จะเปลี่ยนเป็นเซตเดี่ยวบีนะคะขออนุญาตเขียนเมนูค่ะ
ครับ
ใช่ไม่เลย
เดี่ยวบีเรียบร้อยค่ะ
ชาเขียวชาเขียวเลย
ใช่辣椒也刚刚好，有点辣了，เกาหลี
มันอ้วนอ่ะ
มันคือหมาใช่ไหม อืม
它是什么？
狗
狗。呜，
嗯，狗肌肉
<laughs>
嗯
好可爱呀！多少钱呢？两百九十九。
โอ้แซ่บๆยัง แล้วก็สามไป
<laughs> 我有一个，
อ๋อ这个ก็可爱
对，可爱啊。
刚刚会他们也是会
ช่างคิดเนาะ
เออ他们也是会做นะ
<laughs>
แอบมองอยู่
แอะแอะ
แอบมอง
แอะ เหมือนนะเหมือนนะแอะ
จุดห้า
ศูนย์จุดห้าครับ โอ้
อืม
นุ่มมาก
โอเค
อันนี้มันคือน้ำเงินเข้ม ใช่ไหมครับ ไอ้นี่ศูนย์จุดสาม
มันเป็นหกแท่งเลยใช้ไม่หมดเลย
ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะ เพื่อนสองแท่ง
แล้วนี้
ของผมหนึ่งแท่ง这是灰色吧？
灰色，每一个样的灰色。不行，
多少？
二十五。
แต่ปากกามันยี่สิบเก้าบาท
ใช่คุณ
อันนี้คุ้มกว่า
แล้วสยามสยามไหมจริงอยากได้บัม
<gasps> บัมเก่ามากแล้วเนาะ
ใช่ไหม
ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยอะยุคเดบิวต์ของอันเนี้ยเยลี
ไอศครีมเค้กเลยอ่ะอันเนี้ยสุดยอดซอส
อาซอนไม่เคยซื้ออันเนี้ยเคยมีอันนี้ไม่มีอันนี้ วีบีไม่เคยซื้อมีอันนี้แล้ว
เยอะมากเยอะมากตอนนี้
Zero Base One อะ
มาไวจัง
อยากได้อะอยากซื้องูมา
ไม่เจอนะ找不到
คืออยากได้เพราะเป็นชื่อตัวเองแค่นั้นแหละอ๋อ这也好看呢。
ไม่มัน不是那个
啊，不是吧？ <laughs>
การรดน้ำต้นไม้
การรดน้ำต้นไม้
อุ๊ยมีกลิ่นด้วยมันไม่เขียนบอกอะ
หอมอ่อนๆร้อยห้าสิบเก้านี่นี่
อ้าวเหรอถูกดี น่าจะต้อง